สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำแนวทางการเก็บอีกแล้วนะครับ จะเป็นกลุ่มไหนชุดไหนยังไง ไปดูกันเลยครับ กลุ่มโอเด้งแล้วก็9ดาบปอกแดงนะครับ มาเริ่มตัวแรกกันเลยครับ นั่นก็คือโอเด้งนะครับ นี่ได้มาจากชุดย้อนวัยนะครับ นี่ นี่ครับ ต้องมีโอเด้งก่อนนะครับ วางลงไปเลยครับนี่ฮะ ชึบนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหมาแมวนะครับ มาจากชุดซูนะครับ นี่ครับหมาแมว แมววางไปเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็จะได้2ตัวนี้มานะครับ จริงๆมีตัวอื่นด้วยนะ แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรนะครับ ผมชอบตัวนี้ผมเลยตัวนี้มานะครับ ตัวถัดไปนะครับ นั่นก็คือไรโช นี่ครับ วางลงไปครับ แล้วก็ volume ต่อไปครับก็จะเป็นอิโชครับอิโชเนี่ยผลิตออกมาได้หลายตัวแล้วนะ แล้วแต่เพื่อนจะเลือกมาเลยแล้วกันว่าจะเอาตัวไหนนะครับสำหรับเราเราเลือกตัวนี้ครับมันคลาสสิกดีฮะนี่ วางลงไปครับ มีพี่แล้วก็ต้องมีน้องครับจากชุดนี้ครับผม นี่ครับ มาแล้ว ปึ๊บ นี่เป็นไงครับ ไปเอาต่อครับยังไม่หมดครับ ชุดต่อไปก็คือได้มาตัวนี้ครับ นี่ อาซูราครับผม ก็จะได้ตัวนี้มานะ นี่เห็นไหม ชึบ วางปั๊บนะครับ โอเค ยังไม่หมดครับ ต้องมาคนนี้อีกคนนึงครับ นี่ จะได้ตัวนี้มานะครับ สวยงาม โอเด้งแล้วก็ต้องมีมือขวาของโอเด้งครับ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองครับ นี่คีมอนนะครับผม ชัดชัดชัด วางไปครับ ใกล้ครบแล้วครับ ต่อไปก็ต้องเป็นนี่ครับ จากชุดนี้เลย เราก็จะได้มนุษย์กัปปะมานั่นเองครับ ซามูไร อย่างเท่ วางไปครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือตัวนี้ครับ มาจากชุดนี้นั่นเองครับ คันจูโร่นั่นเองครับ นี่สปายสายลับนะครับ โอ้โห เอาไปเอามาบทเด่นเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย วางไปครับ เท่านี้เราก็ได้โอเด้งและก้าวดาบปอกแดงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาละครับไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับเรียกได้ว่าแนะแนวทางการเก็บแบบง่ายมากๆให้เลยนะฮะสำหรับใครที่อยากรู้ว่ากลุ่มไหนต้องเก็บยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆเก็บแบบไหนเนี่ยก็สามารถบอกคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ